คลิปนี้เรามาชมพระกรุพระเก่าพระโบราณพันปีกันอีกพิมพ์หนึ่ง พระที่ชมอยู่ในขณะนี้เป็นพระทวารวดี พระศิลปะทวารวดีหรือว่ายุคทวารวดี ปางประทับยืนนะบางทีก็เรียกกันว่าปางประธานพุทธโอวาท เนื้อ <coughs> โลหะ ที่นำมาสร้างหล่อนั้นก็คือเป็นเนื้อตะกั่วขึ้นสนิมแดง พระนี้ได้ล้างคราบกรุออกแล้วนะเป็นพระทวารทวารวดีนะขึ้นกรุที่พระประโทนเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะเป็นเมืองนครปฐมเป็นทวารของนครปฐมเพราะว่าทวารวดีนั้นมีหลายที่หลายยุคหลายสมัยถ้าหากว่าเป็นทวารวดียุคต้นยุคแรกนั้นอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรี ส่วนที่นครปฐมนี้เป็นทวารวดียุคสองแล้วก็ยังมีทวารวดีที่เพชรบูรณ์และที่ทางภาคอีสานนะ คือทวารวดีนี้มันเป็น ชื่อยุคนะมันเป็นชื่อยุค ไม่ใช่ชื่อเมืองฉะนั้นก็ การศึกษาประวัติศาสตร์ต้องทำความเข้าใจศิลปะอ่อนช้อยงดงามมากๆอันนี้น่าจะรับอิทธิพลจากอินเดียนะเป็นรับอิทธิพลจากอินเดียมา ขนาดองค์พระค่อนข้างเขื่องความ <coughs> สูงขององค์พระน่าจะอยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะอยู่ที่ประมาณสามนิ้วหรือว่าสามนิ้วฟุต มีความคมชัดลึกทุกสัดส่วน เรียกว่าฝีมือช่างนี่ระดับช่างหลวงกันเลยทีเดียวช่างชั้นครู แกะออกมาได้สัดส่วนสรีระและมีความอ่อนช้อยนะมีความพริ้วนะดูงามแล้วก็ดูมีเสน่ห์ แต่น้ำหนักจะค่อนข้างหนักถ่วงมือเหตุเพราะว่าขนาดองค์ค่อนข้างเขื่องและค่อนข้างที่จะเทหนาเทหนากว่าพระร่วงทั่วไปนะอันนี้ไม่ใช่พระร่วงอันนี้เป็นพระ <coughs> ทวารวดีนะทวารวดีปางประธานอภัยหรือว่าปางประธานพุทธโอวาทก็แล้วแต่จะเรียกกันไปนะใครจะเรียกชื่อปางว่าอย่างไรก็ว่ากันไปตามความเข้าใจของแต่ละท่านก็แล้วกัน